ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงทางด้านของทางฝั่งฟลิกโอเคแรสซี่ประเดิมแม้จะเล่นแค่ครึ่งเดียวก็ตามที โดยฮันซี่ฟลิกนะครับผมกุนซือบาร์เซโลนาพอใจกับด้านของฝั่งผลงานของมาคาร์ แรชฟอร์ดในการเป็นตัวจริงนัดแรกในเกมลาลิก้าที่เฉือน เบรบันเต้ไป สามต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้แข้งอังกฤษจะเล่นเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีในครั้งนี้ก็ตามที โดยเกมที่สองของเจ้าบุญทุ่มนะครับผมในลาลิก้าในฤดูกาลนี้กุนซือชาวเยอรมนีก็ปรับทัพนะฮะโดยที่เรียกว่าส่ง มาสกาซาโดเป็นตัวจริงแทนที่แฟรงกี้เดยองในแดนกลางส่วนแรชฟอร์ดออกสตาร์ทแทนที่เฟอร์มินโรเปชจากเกมที่กับมายอนกาเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนในครั้งนี้ การที่แรชฟอร์ดลงตั้งแต่ช่วงต้นเกมนั้นหมายถึงการปรับแผนกลยุทธ์โดยเฟอร์ราน ตอเรสยังคงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าขณะที่ด้านของฝั่งบราฟินยาขยับไปเล่นตำแหน่งหมายเลขสิบนะฮะและก็รอแรชฟอร์ดเล่นทางฝั่งซ้ายโดยช่วงพักครึ่งนั้นบาร์เซโลนาตามหลังอยู่ศูนย์ต่อสอง ฟลิกเองก็จึงส่งดานี่โอโมลงเล่นแทนด้านของแรชฟอร์ดและก็ขยับบราฟินยาออกไปทางริมเส้นในครั้งนี้โดยการนี้มาคัสเองก็มีโอกาสหลายครั้งในครึ่งแรกและก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถช่วยเราได้ในครึ่งหลังเราจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นโดยให้บราฟินยาเล่นปีกทางด้านของปีกในครั้งนี้ โดยผมคิดว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถูกต้องที่สุดแล้วประตูหลังพักครึ่งเปลี่ยนเกมเกมต่อไปของทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนาก่อนช่วงพักทีมชาติในช่วงเดือนกันยายนคือเกมเยือนราโยบาเยกาโนในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแรสซี่มาแล้วในครั้งนี้นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเทนฮากไม่ตื่นตระหนกแม้ว่าห้างขายยาจะแพ้คารังก็ตามทีเมื่อเอริกเทนฮากสุดผิดหวังที่ทีมห้างขายยาประเดิมเวทีบุนเดสลีกาด้วยความปราชัยคาบ้านต่อฮอฟเฟนไฮพร้อมยอมรับนะว่ายังคงต้องทำงานหนักกันต่อไปซึ่งงานนี้เอริกเทนฮากเทรนเนอร์ชาวดัชยอมรับเลยนะว่าเขาเนี่ยผิดหวังไปอย่างมากหลังเรโวโคเซนประเดิมซีซั่นใหม่ด้วยการพ่ายคาถิ่นต่อฮอฟเฟนไฮหนึ่งต่อสองแต่เขายังคงไม่ได้ตื่นตระหนกพร้อมกับยืนยันแล้วว่าต้องทำงานกันต่อไปตามการรายงานข่าวจากทางด้านของสกายเยอรมนีเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเรเวอร์คูเซ่นเริ่มต้นดีด้วยการทำประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่หกนะฮะจากทางด้านของจาเรลคอนซาแต่ฟินิกซ์ อันทรัสซี่ตีเสมอให้กับทางด้านของฝั่งฮอฟเฟนไฮนาทีที่ ยี่สิบห้า ก่อนที่ทางด้านของฝั่งทีมเบรนเบเล่จะช่วยให้ทีมเยือนแซงขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งช่วงนาทีที่ ห้าสิบสอง และก็พลิกคว้าชัยด้วยสกอร์ดังกล่าวในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าแน่นอนว่าผมเนี่ยผิดหวังไปอย่างมากเชนฮากก็ได้กล่าวมันเป็นเกมที่มีโอกาสที่น้อยมากเลยนะและฮอฟเฟนไฮก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเราเราเองก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นในพื้นที่ส่วนสุดท้ายที่สามของสนามบ่อยสักเท่าไหร่นักมีสองครั้งที่เราเองนั้นไม่ระมัดระวังและเราเองก็เสียประตูเรามีงานอีกมากมายที่รออยู่ข้างหน้าซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึงจากประสบการณ์ของผมเองมันต้องใช้เวลาแต่ว่าเราเองนั้นต้องใจเย็นและก็ทำงานกันต่อไปโดยเลเวอร์คูเซ่นเองมีโปรแกรมที่จะไปเยือนเวนเตอร์เบรเมนวันเสาร์หน้าก่อนจะมีคิวพบกับทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและก็มึนเส้นกันบัชต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเอริกเชนฮาก เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟูแล่มพบแมนยูเชสโก้นำทัพคาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงผีบุกลอนดอน เมื่องานนี้ทางของฝั่งแมนยูเตรียมจะเยือนฟูแล่มในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบสี่ รูเบนอาโมริมจอจะปรับ สาม ตำแหน่งเบนจามินเชสโก้ได้ออกสตาร์ทแนวรุกร่วมกับมาติอุสกุนยาและก็ไบรอันเอเบโบโดยแมนยูเตรียมจะลงบู๊ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สองของซีซั่นในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมโดยการบุกไปเยือนฟูแล่มหลังจากนัดเปิดซีซั่นทีมของรูเบนอาโมริมแพ้ต่ออาร์เซนอลคารังเป็นต่อศูนย์ขอทั้งที่ฟอร์มเหนือกว่าเดอะกันเนอร์อย่างเห็นได้ชัดเจนนั่นเจ้าสัวน้อยหลังบุกไปไล่ตามตีเสมอไบรตันแบบเจียนอยู่เจียนไปหนึ่งต่อหนึ่งช่วงทดเวลาพวกเขาหนีไม่พ้นเจองานหนักที่ต้องต้อนรับกับการมาเยือนของผีแดงที่กระหายคว้าสามแต้มอย่างยิ่งหลังจากที่ในช่วงซัมเมอร์กุนซือชาวโปรตุเกสใช้เงินเสริมทัพไปเยอะโดยเฉพาะการล่าสามกองหน้ามาเสริมทัพในครั้งนี้เดี๋ยวกันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนั้นจะมีใครกันบ้างเริ่มมาที่ผู้รักษาประตูองเดรโอนาน่าเป็นตำแหน่งที่อ่านใจอโมริมได้ยากเนื่องจากว่าเขานั้นให้สัมภาษณ์ก่อนเกมโดยที่ไม่ได้การันตีว่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนนั้นจะได้กลับมาเฝ้าเสาในครั้งนี้หรือไม่เท่านั้นยังไม่พอแมนยูถูกลือกับการเซ็นสัญญากับนายทวารรายใหม่เชเน่บราแมนก่อนจะปิดตลาดด้วยแต่ในเมื่อนัดบู๊กับอาร์เซนอลอาร์สไตน์บายินเดียถูกมองว่าก่อความผิดพลาดทำให้ทีมปราชัยโอดาน่าก็มีโอกาสคัมแบ็กในครั้งนี้สูงอยู่พอสมควรนะ ต่อมาตำแหน่งกองหลังเรนี่โยโรมัชไทเดริกและก็ลุคชอโดยนัดก่อนเนี่ยอมริมเสริมความประหลาดใจด้วยการที่จะส่งชอลงเล่นเป็นตัวจริงแต่กองหลังเองกฤษเองนั้นก็ไม่ได้มีผลงานที่เลวร้ายแม้ว่าจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงสิบนาทีสุดท้ายให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเล่นแทนเนื่องจากว่าทีมต้องการจะให้กองหลังเจ้าเวหา ลงไปหาโอกาสในการโขกพาพังประตูตามตีเสมอและด้วยเหตุที่ลิซันโดมาร์ติเนสยังไม่พร้อมจะลงเล่นคาดกันว่าแบ็กทรีของแมนยูจะยังคงเป็นโผเดิมเนื่องจากว่าเดริกกับโยโรอยู่ในฟอร์มที่น่าพอใจด้วยกันทั้งคู่ มาตั้งแต่ช่วงต้นปีซีซั่นที่แล้วต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นอามัด ดิยันโร กาซิเมโร บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็แพทริกเดอร์กูเกมนี้ผีแดงจะมีการปรับเปลี่ยนแดนกลางอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าตีโก้ดาโรดซอเวลจะเสียตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวา หลังจากที่เห็นกันได้อย่างชัดเจนแล้วว่ากองหลังทีมชาติโปรตุเกสเองนั้นไม่ได้มีคุณสมบัติในการทำเกมรุกทะลุทะลวงโดยอามัดเองที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนที่ดาวเตะ ดาวเลือดฝอยทองจะทวงตำแหน่งตัวจริงกลับคืนมาได้นอกจากนั้นอีกสามตำแหน่งจะยังคงเป็นนักเตะชุดเดิมทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มในหลายเกมหลังจากที่มานิเอล อูกาสเต้ไม่ดีพอที่จะเบียดแย่งกาซิเมโร่ให้หล่นไปนั่งข้างสนามในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งกองหน้ามาติอุสกุนยาเบนจามินเชสโกและก็ไบรอันเอเบโมโดยเป็นอีกจุดที่แมนยูจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชสโกซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองแทนที่เมสันเมาส์ในช่วงนัดก่อนในช่วง ยี่สิบห้า นาทีสุดท้ายและก็จะได้ออกสตาร์ทอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าทีมต้องการชัยชนะ สำหรับกุนย่าและก็เอมเบโมที่ซึ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ เช่นกันแต่รักษาตำแหน่งของตนเองเอาไว้ได้หลังจากที่ก็มีลีลาการเล่นที่สาวกเรดอาร์มี่นั้นประทับใจกับเกมที่ทีมพ่ายปืนใหญ่มาครั้งที่แล้วในครั้งนี้หนึ่งต่อศูนย์นั่นเองนะนี่ก็เป็นการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งแมนยูนะฮะที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้โยเคเรสเผยความรู้สึกหลังจากที่ ซัดสองตุงให้กับหน้าของฝั่งปืนนะอะไรยังไงเมื่องานนี้โยเคเรสเปิดเผยความรู้สึกหลังซัดสองตุงให้กับหน้าของฝั่งปืน โดยวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าอาร์เซนอลยืนยันว่ารู้สึกสบายมากนะฮะกับวิธีการเล่นของทีมหลังจากที่ทำไปสองประตูแรกในสีเสื้อปืนใหญ่และก็ในพรีเมียร์ลีกในเกมถล่มทางด้านของรีดไปสู่ห้าต่อศูนย์แน่นอนว่าผมเนี่ยพอใจกับผลการแข่งขันและแน่นอนว่ามันยอดเยี่ยมมากเลยนะด้วยการที่ทำได้สองประตูมันกดดันเสมอผมรู้ดีว่าผมจะคว้าโอกาสในครั้งในครั้งนี้ไว้ได้ไม่ช้าก็เร็วๆเราชนะ ห้าศูนย์ ดังนั้นจึงเป็นวันที่ดีมากแน่นอนว่ามันเป็นช่วงปริสั้นที่ สั้นสำหรับผมและก็ไม่ได้ซ้อมตั้งหลายสัปดาห์และก็แน่นอนว่าได้เล่นในช่วง เก้าสิบ นาทีในช่วงของปริสั้นแล้วสิ่งสำคัญก็คือการได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีรู้จักจังหวะและก็ ได้รู้จักทีมงานในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นผมเองนั้นรู้สึกสบายเมื่อบอลมาจากด้านหลังแล้วก็จากนั้นก็ลากตัดเข้าในผมรู้ดีนะว่าผมจะคว้าโอกาสในครั้งนี้เอาไว้ได้เมื่อผมมีโอกาสแบบนั้นเรามีนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากมายในแดนนาสำหรับผมแล้วมันสำคัญที่จะไปอยู่กับพื้นที่ที่เหมาะสมมันยากหน่อยนะทุกทีมที่เราเจอจะต้องทำการท้าทายเราเราต้องเตรียมตัวให้ได้ดีที่สุดในทุกเกมแต่ว่าเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมและเราเองก็ซ้อมและก็ทำงานหนักในทุกวันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เราเริ่มต้นได้ดีด้วยชัยชนะสองนัดติดต่อกันคลีนชีทสองนัดติดและก็ทำประตูได้มากมายผมคิดว่าเราเองนั้นกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องในครั้งนี้และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ